ไอ้
สวัสดีปะลุง
เอ๊ะ
สบายดีปะลุง
กำลังเฮ็ดหยังนี่นะ
ตักข้าวหุง
กำลังตักข้าวหุงพี่น้อง อ้าว อุ้ย อากาศฮ้อนฮ้อน แม่มีนะคะก็มาแต่เก็บหมากพริก อากาศก็ฮ้อน พี่น้อง เอาลงแม่ลูกถ้วย
ลงเบิด ลงเบิด
เออ จนมันสิตกแตก พี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้สด ตักเอาลูก
เข้าหม้อไปเลย
อย่าให้มันย่อยเด้อลูก
พอแล้วมึงน่ะ
กินกับข้าวหุงพี่น้อง มันย่อยนะลูกเอ้ย เอาอย่าเข้าไปใกล้ๆ
เอาเต็มเลย
เอาบอก
เอาอย่าเข้าไปใกล้ๆ ถ้วย โอเค ตอนนี้เพิ่นมาแต่เก็บหมากพริกพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อน
บ่ ไอ้บ่น่ะ
อากาศก็ฮ้อนแท้เลย ฮ้อนพิลึกพิโล มาแต่หาหน่อไม้แล้วก็พาเอาแกงสู่ครอบครัวกินพี่น้องเอ้ย มาเลยไหมเฮ้ย อ้า เป็ด เจ้ากินอิ่มไหม เสีย
กินเอาเถอะ
พี่มานั่งกินอยู่พี่ก็ได้ สบายดีพี่น้อง เด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้พ่อแม่เพิ่นก็ยังไปอาบน้ำอยู่ เพิ่นฮ้อนหลาย แกงหน่อไม้พี่น้อง ใส่ผักขะแยงหน่อย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง หุงข้าว กินหัวฮ้อนพี่น้องเอ้ย มีเพิ่งนะฮ้อนฮ้อน หนาว เกลือบ่ เกลือ เกลือเนาะ หน่อไม้กันไม้สดพี่น้องเอ้ย ไปหาพ่อจ้อยหากันมา มาแล้วก็พาแกงโลด นี่คือหนก
เอาลงไปไหนอย่าง
แม่ มันไม่เสียแต่บอก เขาหุงกะฮ้อน แกงหน่อไม้กะฮ้อนพี่น้องเอ้ย เพราะอะไรแมงวันเนี่ย ไม่พอ มาเลย
แมงวันจะมาแต่ใช้
พี่ เอามาพี่ มาข้างหลังจ้ะพี่ มันมีสินะ ผักกะแยงหน่อยแม่เอ้ย ยายวอนซื้อ
ซื้อผักกะแยงน่ะแซ่บ
เจ้า ตักเอาแม่อัน หุงน่ะ มันมันอยู่ หน่วยใหญ่เนาะ หน่วยมันใหญ่สิมันมัน เนาะ เกิดเป็นไงได้จักยังไง เอาหมด เห็ดน่ะสองถุง 15,000 เห็ดนางฟ้า มันออกหลาย
จ้ะ
บ่ เขาบัด
มันคืออ่ะ
เอ๊ะ ของหุงอ่ะ เอาไหม จะคมไว้ กูเอาเลย
ตัวหามาที่นี่ไปละ
สองถุง 15,000 มีถุง ถุงละโล
เอ้ามันเขาบ่ได้ขาย
มันออกหลาย
ออกหลายค่ะเขาบ่ได้ขาย เขาบ่ได้ไปขาย
แล้วผัดอันคนก็ย่านไป ไปขายทางใดก็บ่ได้
ปลูก มันบอกว่าปลูกแต่กูข้ามกูปลูกนกขายทำกิน มันไทยแหละ มันไทยแหละ
ไทยแล้วงัวก็สิไปกินข้าวกินหญ้าใช่บัด
ไทยในใช้
มาคันไทย
แต่กูข้ามหน่อยฮะ ทุกคน มันมีหมาตัว
มันเปื้อนไอ้เหี้ย
กินว่า นอนก็นอน รับเที่ยวไป เก็บหมดเหรอ เมื่อก่อนเลย
อ่ะนี่ขาวก็ยังไปแกงใหม่เนี่ย
โอ้
เอาไปเอ็มมาไหม
เขากินเลยเพื่อน ใครอยากกินเงินเงินเงิน ข้าวสดกินออกเฉย
บ่อิ่มแกงหน่อไม้นะ
มาไม่หรอก
เขากิน
กล่องสิตก
เขากินเบิดปลาก่อน
กล่องสิตกไว้
เขากินเบิดปลาก่อน
เขาแบ่งให้คนอยู่เพื่อน เห็นไหมว่าอย่างเงี้ย มาหาใหม่มันเหมือนคนหลายค่ะ อ่ะ
ไปเนื้อ
ไปมันเรื่องนะ เขาเสือขึ้นไปค่ะ ดอกนั่นแหละอันนี้อันนี้
เต็มบ่วง เต็มบ่วง ให้อยู่เฉยๆ เลย แม่ว่าเขาเคยกินแล้วนะ
ยอมไปก็ไป
อีร้อยเอาน้ำเย็นมาคือบ่เอาลงมาซะ บ่ร้อย มึงลงมาเย็นมากิน มึงคือบ่มาซะ
เออ ขึ้นอยู่เถอะ
เขาคนกินข้าวอยู่เทิง
กินอยู่เทิง
เขากินอยู่เทิงบ่ได้ อ้ายกล้อง สามีเพิ่น
ไปนั่ง
โอ้ย ขอกินได้ไหม
มันได้ละ
เออ กิน
เอามากินอีก
กิน
เปิดกล้อง
เออ
สวัสดีพี่น้อง ลืมเห็น
ลืมเห็นกล้องพี่น้องเอ้ย
อยากข้าวแห้ง
ลืมเห็น อยากข้าวแห้ง กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อ
แกงหน่อไม้ใส่มะกรูด ใส่ผักกะแยงเนาะพี่น้อง
เดี๋ยว
กะแยงหน่อย
เป็นน้ำมันเลยนะ
ไม่ ให้ทุกคนได้มาเล่าไปยังไงนะ
ไม่หาย ไม่หาย
ไม่หาย
นั่นนะ
ถามแม่มันก่อนว่ากินบ่
บอกนะ เราบอกกินแต่เช้า
เออ กูก็บ่กิน
มึงสิกินแกงหน่อไม้ผู้เดียวบ่
มื้อหน้าก็กูสิต้มไปใส่ให้มึง พอมื้อหน้าก็กูสิต้มใส่ให้แต่มึงต่างหาก
โอ้ย ไม่บอก
ตอนนี้ข้าวก็ฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน ต้องกินน้ำฮ้อน อากาศก็ฮ้อน เพราะว่ากันโควิดพี่น้อง
เอามันลวกเอาเมื่อบ่
ให้มันลวกโควิดตาย
สวัสดีพี่น้อง ก็มาแต่เก็บมาพริก
มันลวกโควิดได้
ไม่มีก็เป็นของแม่กับลูกก็ร้านเนี่ย
ก็มาแต่เก็บมาพริกพี่น้องเอ้ย เก็บมาตาก มาแต่บ้านแต่เมือง ขายก็บ่ได้ขาย คนน่ะมันสิตายนำเงิน ไปหาก็บ่ได้ พอปลูกว่าพังขายก็บ่ได้ขาย ไปหาประหยัดโควิด
กินบ่
ปลูกหมากพริกขายอยู่บ้านก็ยังโควิดคือเก่า บ่ได้ขาย
จักโรคพี่ช่างกระดอกกระเดี่ยพี่น้องเอ้ย
โรคอันสิพาทุกข์พายาก
มาแล้วไหมนะ
พาอึดพาหิว เห็นบ่ กูก็จะอันอึดหิวนะ หาสิกินก็บ่มี
ว่าจะกินกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ในเวียงจันทน์หั่นนะ
มันกระดอกเดี๋ยวนี้นะ ครับ สะหวันนะเขตนั้น 18 คน
เอามาโหลด
เวียงจันทน์น่ะ 40
เอามาโหลด ไหนเขามาโหลด
บ่ให้ใครแต่ช่วงเฮามันมีเขากินแล้ว
อยู่บ้านนอก ในเมืองเอาอยู่
2,000 กว่าคนแล้วเดี๋ยวนี้นั่น รวมหมดนั่น มื้อนี้
จะบอก
อ่ะ บ่ต้องหุงข้าวเด้อ บ่ต้องนึ่งข้าวเด้อ บ่ต้องนึ่งข้าวเด้อ
แม่หุงหม้อหนึ่งคืนบ่สุก
ไหนมา
ลงว่าไปจกเอาบอกเขา
เมื่อเฮาขึ้นขึ้นหรอก
มาเด้อพี่น้องกินข้าว สบายดีพี่น้อง
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงข้าวเช้าแล้วยังบ่ได้กินข้าวเช้า
เฮาก็ยังว่าหาก็กินข้าวเลย หากินข้าวเช้า
เราเป็นข้าวเพล
ข้าวเพลเป็นข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเพล
มีแกงหน่อไม้เลยก็ป่นปลาดุกพี่น้อง
แกงหน่อไม้ป่นปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เออ มะเขือก็บ่ได้เก็บเอา
ปลาดุกกับปลาดุกบ้านนอกเฮานี่ล่ะ
ปลาดุกอันบะอันปลาดุกนา
ไอ้ ว่ามะเขือเห็นหน้าแล้วส่งมาเอง
ผักไป น้อง เหลือแต่ถ้วยพี่น้องเอ้ย หม้อกะสองหม้อเบิด
หม้อกะเกลี้ยงตลอด
เกลี้ยงตับไปเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่เฒ่าแม่ผู้แซ่บ เฒ่าแม่ว่าแซ่บหลายว่าซั่น หน่อไม้หน่อขาว มาฮอดนี้กะสาวบัวไลสิลำลาพาจากเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี